ผมก็ต้องมาขอให้เธอช่วย สิ่งแรกที่เธอสั่งให้ผมทำคือ การปรับลุคให้ดูดีที่สุด นี่ดีแล้วหรือวะเนี่ย
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ร้านมันชื่ออะไรนะ
ก็ดูดีออก
นี่ดี
เมื่อกี้นี่เว้ย กูขี่รถผ่านหาดจอมเทียน มึงไหมกูแงะไปเจอใคร
ใครวะ
แอนนาเว้ย
แอนนาพัชราภรณ์
ถูกต้องนะครับ
เหี้ยอยู่ไหนกูไปแม่ง
เดี๋ยวเฮียรีบไปไหนอ่ะ
เออแล้วพี่เห็นใครอีกอ่ะ
เห็นใครเหรอพูดแล้วมึงตกใจแน่เลยคนเนี้ย จิมมี่เดอะล็อกเก็ตเว้ย
เย้จิมมี่เดอะล็อกเก็ต
เออ
เขาเป็นแฟนกันนี่หว่าโอ้แม่งเขาอิจฉาพี่จิมมี่เลยว่ะ
ถ้าบุญ
แอนนาเขาไม่ได้เป็นแฟนกับดอนสีชังเหรอวะ
โอ้ยควายเขาเลิกกันนานแล้วมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ใช่จักรีนจะได้รู้ทุกเรื่อง
โอ้ยเหี้ยเลยมึงโตไม่ได้นมแบบไหนวะเนี่ยมึงฟังกูนะเว้ยแอนนาเนี่ยเขาเลิกกันดอนสีชังแล้ว แล้วทีเนี้ยไอ้ดอนก็เพี้ยนไปเลยซ้อมก็ไม่ซ้อม ไม่เอาเหี้ยเลย อันดับโลกที่ล่วงปับพับพับพับเลยไอ้เหี้ยตีห่วยสัสๆเลยมึงเคยเห็นปะเท่านั้นไม่พอนะเว้ยมึงเคยไปหาหมอโรคจิตเว้ยเพราะว่าชอบชกต่อยชาวบ้าน
ที่มันไปต่อยคนในผับไงที่ไปต่อยเขาเว้ยแต่แม่งมือตัวเองมันแตกเอง ตีเทนนิสไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยโคตรควายเลยโง่
แม่งแรงควายจริงนะเว้ย
ทำไมวะ
แม่งมา3 รุม 1อ่ะไอ้พวกเหี้ยอ่ะเละเลย
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดเกินไปร้านชายเขาเล็กกูก็ทำได้นะถ้าเกิดมาเจอคนอย่างกูนะไม่ใช่แค่มือแตกกูยังมันเยี่ยวแตกเลย
เราถังบังละมุง
ได้น้องธรรมดา
เฮ้ย พูดจาอะไรระวังปากหน่อยดิ
พี่เป็นใครอ่ะ
ถ้าเจ้าตัวเข้ามาได้ยินอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง แล้วนี่เป็นผู้ชายภาษาอะไรกันอ่ะนั่งนินทาคนอื่นเขาเนี่ยฮะ แล้วนี่อะไร พี่คิดว่าตัวเองเป็นแหลมเป็นที่ฟ้าเหรอโทษไม่ได้พอมั้ง แล้วนี่อะไรไว้หนวดฮิปสเตอร์เหรอ
เฮ้ยพี่เกี่ยวอะไรด้วยวะ
เกี่ยวอะไรเหรอ
กลับไปนั่งที่ป่ะ
แต่กูเนี่ย เกี่ยวเต็มๆเลยแหละเชี่ย ลุกขึ้นมาทำไม
ไหน รถถังบางละมุงอ่ะไหน มึงเหรอ หน้าอย่างนี้รถกระป๋อพอมั้ง กินไปเลยเนี่ยนั่งกินเงียบๆไปเลยนะเสียงดังเว้ยคนอื่นเขาจะกินข้าวเห็นไหม